บทบาทนี้เกินกว่าที่ใครจะเข้าใจ ความลับที่ซ่อนอยู่ในทุกการกระทำ ผมเป็นผู้กำกับ แต่เรื่องหัวใจตัวเองกลับคุมไม่ได้เลย นี่คือฉากที่ผมอยากลืม ทุกเช้าเธอคือภาพแรกที่ผมเห็น ความเป็นมืออาชีพที่ไร้ที่ติ เหมือนบทละครที่ไร้ที่ติ สัมผัสแผ่วเบา แค่เสี้ยววินาที แต่โลกผมหยุดหมุนไปเลย นี่คือการแสดงที่ดีที่สุด ท่ามกลางความเครียดของการบริหาร รอยยิ้มเธอมันคือโอเอซิสที่ผมเฝ้ารอคอย เธอรู้ทุกความลับของบริษัท ยกเว้นความรู้สึกที่ผมมีให้เธอ ความลับที่ผมซ่อนไว้ แหวนวงนั้นมันไม่ใช่แค่พันธะ แต่มันคือกำแพงที่สูงเสียดฟ้า พังทลายทุกความหวัง ผมเห็นน้ำตาเธอ โลกทั้งใบของผมพังทลายลงในพริบตา บทสรุปที่ผมไม่อยากเห็น ความเงียบเข้าปกคลุม แต่เสียงในใจผมมันดังเหลือเกิน ผมพยายามทำเป็นไม่เห็น ทุกการประชุม เธออยู่ตรงนั้น แต่เหมือนอยู่ห่างออกไปเป็นล้านไมล์ผมรู้สึกผิด ผมอยากหยุดเธอ อยากอธิบายทุกอย่าง แต่คำพูดมันติดอยู่ที่ลำคอ ผมกลัวจะทำลายทุกอย่าง อาหารไม่มีรสชาติ ความคิดผมวนเวียนอยู่กับเธอ ผมกำลังหลงทางในบทของตัวเอง เธอคงนอนไม่หลับ เหมือนที่ผมเป็น ผมเห็นความเหนื่อยล้าในแววตาเธอ ผมเป็น CEO ผู้ควบคุมทุกอย่าง ยกเว้นใจตัวเอง ที่กำลังเต้นรัวอย่างบ้าคลั่ง จดหมายลาออก เป็นฉากที่ผมไม่คาดคิด เธอเลือกที่จะเดินจากไปจริง ๆ ไม่ ผมจะไม่ยอมให้เธอไป บทบาทของเธอในชีวิตผมมันสำคัญเกินกว่าจะจบลงแค่นี้ คุณจะไปไม่ได้ บริษัทกำลังมีปัญหาใหญ่ ผมต้องการคุณมากกว่าที่เคย เธอพยักหน้า แสงแห่งความหวังจุดประกายขึ้นอีกครั้ง ผมจะไม่ปล่อยเธอไปอีกแล้ว เราทำงานร่วมกันอีกครั้ง ใกล้ชิดกว่าที่เคย ความผูกพันเริ่มก่อตัวขึ้นใหม่ สัมผัสที่ยาวนานขึ้น นานพอจะทำให้ใจผมสั่นไหว นี่ไม่ใช่แค่เรื่องงานอีกแล้ว เธอเปล่งประกายเมื่อได้ทำงาน ผมหลงไหลในความสามารถของเธอ บทบาทที่สมบูรณ์แบบ เราผ่านมันมาได้ ความสำเร็จร่วมกันสร้างความผูกพันที่แข็งแกร่ง ผมไม่อยากให้คืนนี้จบลง เธอรับชาจากผม แววตาที่อ่อนโยนเผยความรู้สึกที่แท้จริงออกมา ผมรู้สึกได้ ฝนตกกระหน่ำ เราอยู่ใต้ร่มคันเดียวกัน โลกทั้งใบดูเหมือนจะหยุดนิ่ง ผมอยากยืดเวลาออกไป แต่เธอยิ้มให้ ผมรู้สึกเหมือนถูกตรึงด้วยรอยยิ้มนั้น รูปใบนั้นเป็นคลื่นเตือนใจถึงหน้าที่ แต่ใจผมมันไปอยู่กับอีกคนแล้ว เธอชอบหนัง เธอรู้ว่าผมชอบกำกับชีวิตตัวเอง ผมหวังว่าเธอจะเข้าใจ คำพูดมากมาย แต่ไม่มีคำไหนที่ผมกล้าส่งไป ผมติดอยู่ในบทที่ไม่กล้าเล่น <laughs> ความสุขเล็กๆ ในคืนที่เงียบงัน ผมอยากให้เวลาหยุดอยู่ตรงนี้ เธอเข้ามา บรรยากาศเปลี่ยนไปทันที แววตาที่จับจ้องเหมือนกล้องวงจรปิด เธอแข็งแกร่ง แต่ผมเห็นความสั่นคลอน ผมรู้ว่าเธอต้องรู้สึกไม่ต่างจากผม คำถามที่แหลมคม ผมพยายามหลบเลี่ยง แต่ความจริงมันหนักอึ้งอยู่ในใจ ผมต้องเลือกกำกับชีวิตตัวเองให้ชัดเจน หรือจมอยู่กับบทที่บิดเบี้ยวนี้ตลอดไป ข้อความสั้นๆ แต่มีความหมายมหาศาล ผมกำลังจะเปิดเผยบทต่อไป เรามาเจอกัน ท่ามกลางความเงียบงันของธรรมชาติ บทสนทนาที่รอคอยกำลังจะเริ่ม ผมมองตาเธอ แล้วรู้ว่าไม่มีทางย้อนกลับ นี่คือฉากสำคัญที่สุดในชีวิตผม ผมบอกเธอทุกอย่าง ความรู้สึกที่เก็บไว้มานานแสนนาน น้ำตาเธอไหลริน เธอจับมือผมแน่น ความรู้สึกที่ผมรอคอยมาตลอดชีวิต มันเป็นจริงแล้ว อ้อมกอดที่อบอุ่น ผมรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน นี่คือจุดเริ่มต้นของบทใหม่ ผมบอกออทุกอย่าง มันเป็นการตัดสินใจที่ยาก แต่ผมต้องซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเอง เธอถอดแหวนด้วยความเข้าใจ ผมรู้ว่าเธอแข็งแกร่งพอที่จะเดินหน้าต่อไป เช้าวันใหม่ ทุกอย่างดูสดใสขึ้น เธอเดินเข้ามาอย่างมั่นใจในบทบาทใหม่ มือของเราประสานกัน ไม่มีกำแพงอีกต่อไป นี่คือบทบาทที่แท้จริงของเรา เมืองทั้งเมืองเป็นฉากหลัง เราพร้อมจะเขียนบทใหม่ บทที่เราสองคนเป็นผู้กำกับ ผมมองเธอเหมือนมองเห็นอนาคตที่สดใส ผมเลือกบทที่ดีที่สุดสำหรับเรา เธอพิงซบ ความสุขเอ่อล้นในใจผม บทสรุปที่งดงามที่ผมเฝ้ารอคอย เราเดินไปด้วยกันในสวนแห่งความรัก บทใหม่เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างแท้จริง แหวนวงใหม่ สัญลักษณ์ของคำมั่นสัญญาที่แท้จริง บทบาทของเราคือคู่ชีวิต จูบที่อ่อนโยน ยืนยันทุกคำพูด ทุกความรู้สึก ผมคือผู้กำกับหัวใจเธอ เส้นขอบฟ้ากว้างใหญ่ เหมือนอนาคตของเราที่ไม่มีที่สิ้นสุด เราจะก้าวไปด้วยกัน บทบาทนี้เหนือกว่าทุกบทที่ผมเคยกำกับ มันคือบทบาทแห่งความรักที่แท้จริง และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เราจะกำกับมันไปตลอดชีวิตของเราสองคน